แค่นั้นนะครับพระอาจารย์นะครับ โอ้
มาทายถ้าข่อยหลายทายบุญนะ
ทายคนรอแล้วเนาะทายคนบ่รอกับทายเนาะ
ทายถ้าข่อยมาวัดกับมาทายถ้าข่อยเลย
<laughs> โอ้ครับพี่ผู้ใดจะได้เลขได้เบอร์ติดต่อได้เลยพี่น้องนะครับแต่เขามาหลายงวดได้3ตัวเนี่ย นี่ อันนี้พระอาจารย์แร่
เขาสองวัดเราเด่น
อันนี้พระอาจารย์นะครับนี่ครับ ฮะพระอาจารย์ยังไงนี่
อาจารย์นั่งซื้อมัน
ฮะ
ซื้อเพิ่นนะ
พระอาจารย์จิต
มันบุรีรัมย์เลย
พระอาจารย์อิทมาจากบุรีรัมย์มันบ่ครับ
ตัวของ
โอ้
ท่องได้
อันนั้นเด้
ไปกวดน้ำรับพรแล้ว
อันผู้ไล่หลายซื้อว่าไหนครับผู้ไล่หลายนะครับเนี่ยเป็นแต่ของครั้งบ่น่ะ
ไล่หลายไล่หลายซื้อบ่ขังดอกก็มีดอกขัง
<laughs> เออ จอดเลยครับพี่น้องครับนี่
นี่อย่างเกินลง
นี่อย่างนี้มาหาน้ำข่อยของขังข่อยพาไปร้านค้าจัง
ฮะมันยังราคายังล่ะครับ
ซื้อซุ่มตัว
ว้าย <laughs> เออ เอ้าพระอาจารย์
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา
สาธุเด้อขอส่วนนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้อุทิศไปให้รวมไปถึง เทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรสุขุมสุขคนนะครับเด้อ
จันโน ปันนรโสยะถามณิโชติระ โส ยะถา โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง มินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายะคุณุตตรา จาริโยปการะจมาตาปิตาจยาตตาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพัมมมาราชาอินทาจตุโลการาชเทวตายโมมิตามานุสาจมัจจตาเวริกาปิจาสเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเตนตุจิปังปะเปนะโหมาตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจติปังสุระเพเกวตันอุปาทานาเชทานังเยสันตาเยหินาธัมมายาวานิพานะโตมะมังนาสันตุสัพพะทาเยวายาจาจาโตภะเวภะเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิยังมินามาราระป ตุโลกาสังกาตุจามิเยสุเมพุทธาธิกาวะโตนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมังมังเตโสตมานุภาเวนะมะโลกาสังลาวันตุมา โคธนวัตโกสิริวัฒโกยสวัฒโกคารวัฒโกวันวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาโสคโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยเสติทานังลาปันโสติภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยาสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
สาธุสาธุสาธ
เรียกเขาเรียกอาหารไปให้หมู่สร้างเตุรียมของน้ำนั่นนะเพราะว่าหมู่สร้างมากแหละขนมมันน่ะเรียกแนวเป็นจะกินในเขานะ
เอา
มาหลายคนบัดนั้นคอยพากันไปลงเสียงจอยไปหาเขาเนี่ย
ปากทางศาลาเด้อผู้ใดที่ออกกันเองครอบครัวของคุณแม่สุภาพ นามวงศาแล้วก็เสียอำนาจ ให้โสมโอที่คนละหนึ่งขวดเด้อจะเฝ้าอีกหนึ่งอยู่หน้าศาลาการประเรียนนะครับ รับโสมโอที่พร้อมคนละหนึ่งขวด นะครับในมือทำบุญ เด็กลูกเด็กเล็กแดงก็รับได้ โสมโอทีนะครับครอบครัวผู้ใหญ่มนาชัยไปแจก
เอาหนัง
คุณแม่สุภาพแล้วก็เสียอำนาจครอบครัวพร้อมครอบครัวนะครับโสมโอทีคนละหนึ่งขวดหนึ่งขวดนะครับ
ว่า
เออ เขามาทำอะไรกัน เขามาทำกันอะไรกันคนก็เยอะแท้ คุณนายเขาทำอะไรกันคนก็เยอะจังเลยทางหน้าน่ะ
ไปดูลุงไปดู
ไปดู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 ตามมาตามมาพี่น้องครับ โอ้ เขาทำอะไรกันมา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  เออ มันหยังพี่น้องข้างหน้าเขาเฮ็ดหยังกันพี่น้องครับตามมาเบิ่งตามมาเบิ่งครับเขาเฮ็ดหยังคนคือหลายแท้ เฮ้อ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 โอ้เฮ็ดหยัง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  ไม่หยังไม่หยังล่ะไม่หยังล่ะ โอ้โซ่โซ่โซ่ทำอะไรกัน ใครน่ะโอ้ปาอำนาจปาอำนาจทำอะไรปาอำนาจ โอ้แจกโสมโอทีบ่นี่เอาคนละขวดคนละขวด เอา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  ได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคน ไม่ต้องห่วงนะทุกคนครับเหลืออีกอยู่ประมาณ10 ลังแจกทุกคนทุกคน <laughs> จัดไปคนไหนแม่จัดไปจัดไป จวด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  ให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อปามนาเด้อจวดจวดครับ นู่น เขาทำอะไรกันเขาทำอะไรกันเขาทำอะไรกัน มาเด้อมาเด้อผู้ใดยังไม่ได้มาเอาเด้อ มาเอามาเอามาเอา มาเอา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  คนละขวดคนละขวดคนละขวด มามาคุณแม่มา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  คนละขวดคนละขวดคนละขวด เอาไปไปจะได้ อยากได้สองหาครับเดี๋ยวมันเหลือจะเอาอีกครับเนี่ย แจกเป็นแจกไปเลย เอาตามนาดได้บุญหลายเด้อครับโอทีโอทีครับพี่น้องครับจวดจวดจวด เอาสำหรับคลิปแม่สุภาพฝากไว้สำหรับครับเบื้องแรกเราอยู่ดีให้สุขสนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินเด้อจวดครับ